สวัสดีค่ะ ถนัดการกินคลิปนี้พาทุกคนนั่ง BTS มาลงที่สถานีอารีย์ เพื่อมาที่ร้านโกปี๊ฮัมไพรม์ค่ะ ถามว่าสาขานี้แตกต่างจากโกปีสาขาที่เราเคยกินยังไง ที่นี่ก็จะมีเมนูที่แบบเป็น special มากกว่านะคะ ทำเลจะอยู่ในซอยอารีย์ค่ะ มีที่จอดรถ แล้วก็เป็นอาคารบ้านสองชั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูให้เราเลือก แล้วก็มีเมนูที่เป็นสมุดหนังสือเป็นรูปด้วยนะคะ แล้วก็อย่างเช่นเคยค่ะ จะมีน้ำชาบริการฟรี ส่วนติ่มซำเราก็สามารถไปเลือกที่หน้าตู้ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถสั่งเมนูพิเศษผ่านทางกระดาษก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เราจำเลยนะคะ เป็นแมงกะพรุนค่ะ อร่อยกรุบมาก ส่วนอีกอันนี้นะคะก็เป็นปลากระพงนึ่งซีอิ๊วค่ะ อันนี้เป็นหมูแล้วก็มีข้าวโพดนะคะ เรากินบ่อยเหมือนกัน ก็คือเป็นร้านที่มากินบ่อย อร่อย ราคาน่าคบหา ส่วนนี้เป็นกุ้ยช่ายแบบพรีเมียมนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งแบบพรีเมียม พรีเมียมก็จะใส่เป็นไข่ปลามาให้ด้วย ส่วนอันนี้ก็เป็นเมนูของทอดที่เราชอบมากค่ะ อร่อยมาก วันนี้ก็กินกันอิ่มๆ จุกๆ ไปเลยนะคะ ทานกับเพื่อนสองคนก็เลยทำให้ได้ทานหลากหลายเมนูค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ เท่าๆ กับสาขาอื่น แต่ว่าจะมีเมนู special มากกว่า ไงมาทานกันเยอะๆ นะคะ